ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมและอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะที่ครัวคุณต๋อยเพลสนะฮะ
โอ้โห ฮะ เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับกับสวนสนุก
กับ
สวนสนุกแคคตัส
แคคตัส
สวนสนุกแคคตัสฮะเราคุยกันมามากมายหลายหลากแล้วนะฮะแล้วว่าเรามีอะไรบ้างทำยังไงบ้างมันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วที่ท่านจะไปได้ทั้งอาหารกายและอาหารใจที่นี่นะฮะและวันนี้เราจะมาคุยกันถึงมืออาชีพถ้า
ครับ
อ่า
ท่านเกิดเป็นมืออาชีพหรือท่านคิดว่าเฮ้ยไม่ได้อันนี้จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไอ้ของพวกนี้เรามีด้วยหรือเปล่ามีแน่นอนขอเชิญคุณกวางครับคุณกวางครับครับผมเดี๋ยวนี้เชี่ยวมากเลยนะมายืนรอได้เองเลยนะหลายอาทิตย์
ใช่ใช่
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ยิ้มออกทีวีด้วยสวัสดีค่ะ
ก็มา แล้ว ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มอย่างเดียวฮะเดี๋ยวนี้พอยืนอยู่เฉยๆมีแกะเล็บได้ด้วยนะคือความที่
ชิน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 
จิตใจมันชิลๆแล้วนะมืออาชีพคำว่ามืออาชีพคือเรามีของซึ่งมืออาชีพจะต้องชอบไปโชว์ไหม
ค่ะ มีค่ะ
มีเลย
ด้านหน้านี้เลยค่ะ
นี่ด้านหน้านี้เลย
คือมืออาชีพหมายถึงของที่มีรางวัลมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใครที่
ใช่ค่ะ
ไม่มีราคา
มีไม้ประกวดมีราคา
อ๋อมีราคา
ไม้หนักไม้ประกวดไม้ระดับ
อ๋อ
ราคาสูง
รางวัลมีหมด
คือตอนนี้ที่หนูมาวางเนี่ยถ้าคนในวงการได้ดูครัวคุณต๋อยอยู่
ใช่
อยู่ตอนนี้
ตอนนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยมึงเอาไม้แต่ละต้นมานี่ไม่ธรรมดาอย่างเงี้ย
โอ้โห ใช่
อืม
ก็คือเป็นไม้ที่แบบมีเกรด
มี
สมมุติว่าบางคนอยู่บ้านว่างๆเฮ้ยเสาร์อาทิตย์ฉันไปห้างแต่ว่าวันธรรมดาฉันอยากเลี้ยงไม้เพราะเดี๋ยวมีงานประกวดฉันอยากประกวดก็เริ่มต้นประกวดก็มาปรึกษาเราได้
ใช่
หนูให้คำตอบได้ทุกๆอย่าง
และถ้าเกิดปรึกษาแล้วเห็นใจแล้วก็บางคนเขารู้ดีเขาชอบซื้อเลยได้ปะ
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เราขาย
ค่ะ
และราคาคุยกันเอง
คุยกันได้ค่ะ
ใช่
คุยกันได้เลยคุณยิ่งซื้อแพงเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับผมนะผมชอบนะช่วยซื้อสัก8
<laughs>
ล้านเลยก็ได้นะ
โอ้ใจเย็น
ผมจะ happy มากคืออย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนแล้วคำว่าไม้ดีไม้ประกวดมันมีหลายประเภทมากอย่างนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้นี่
ครับ อย่างนี้เป็น
ไอ้นี่ตัวที่สวยจริงๆฮะ
LB แท้ด่างอาตาถึงนะครับ
สวยมาก โอ้ยเหรอ
บนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยครับต้นนี้แพงสุด
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอค
เหรอจริงเปล่า
จริงครับ
จริงๆตัวนี้สวยจริงๆแพงสุดทานโทษคำว่าแพงสุดประมาณราคาเท่าไหร่
ต้นนี้แพงสุดต้นนี้แพงสุดแพงสุด เอาก็หนูเคย
หลักเท่าไหร่ขึ้น
หลักแสนครับ
เหรอ
หลักแสนครับต้นนี้
ไอ้นี่เนี่ยฮะ
หนูเคยจะมีคนไปขอประมูลก็คือเขาอยากบอกว่าให้เอาต้นรักไปประมูลหนูสตาร์ทที่ 250,000 ครับ
ต้นนี้นะครับ
สตาร์ทนะครับ
สตาร์ทนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สตาร์ทแล้วคือเริ่มต้น250,000นั่นหมายถึงว่าปลายทางแล้วแต่เลย
ไม่รู้
นี่ไงถึงได้บอกว่ามันน่าประกวดไอ้มันน่าปลูกไหมล่ะ
ใช่
มันน่าเล่นไหมล่ะ
คือต้นนี้เนี่ยทำไมถึงแพงอธิบายนิดนึงก่อนว่าคือปกติมันจะเป็นเหมือนต้นเขียวๆไง
อุ้ยตายแล้ว ใช่
แล้วอาคิดดูว่ากี่ปี อันนี้มันผิดพันธุกรรมคือมันปกติจะต้องเป็นหัว
ใช่
อันนี้เป็นออกมายิบๆคือมันแปลกกว่าคนอื่น
อ๋อจากต้นปกติมันเป็นไอ้อยู่ดีมันเป็น
ใช่ฮะ
มันคือ
อย่างนี้
เนี่ยจาก
ความพิการ
เขียวๆเนี่ย
อ๋อมัน
พิการ
คืออันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ข้างหน้าน่ะข้างหน้า
ข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้านู้นยกนั่นน่ะ
นะ
จากอันนี้เหรอ
อ้อเดินไปอ้อเดินไปเลยอ้อเดินไปเลย
อันเดียวกัน
เดี๋ยว
แล้วหยิบมาเลยหยิบมาเลย
นะงง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
จากไอ้ต้นเนี้ยนะ
เราไม่หยิบมาเลยหยิบมาเลย
จากไอ้ต้นเนี้ยเหรอ
ใช่เราไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่รู้คือต้นนี้เขาเรียกว่าต้นปกติถูกไหมกวาง
ใช่ค่ะ
เป็น LB 2178
LB 2178รูปร่างหน้าตามันจะต้องเป็นอย่างนี้โตขึ้นก็เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะต้องเป็นอย่างนี้
โตขึ้นไหม
แต่บางต้นเท่านั้นหนึ่งในกี่ต้นอะกวาง
โอ้โหถ้าเพาะเป็นพันๆบางทีอาจหลุดมาแค่ต้นหรือ2ต้น
เท่านั้น
จริงๆ
ค่ะ
แล้วพอมันแทนที่จะโตไปเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นมันมาเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็บิดไปบิดมาต้นนี้น่าจะประมาณ7
นี่ดูดิ
ปี
7 ปีออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดูอุ้ยไปดูแต่ไม้กระจอกไม่ใช่ฮะไม่ใช่
โอ้ไม้สวยก็มี
เรายกไม้สวย
ไม้สวย
แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้
ไม้ประกวดไปด้วย
ก็
อย่างนี้
อย่างงี้
เหมือนกัน
ต้องเป็นไร้
เหมือนกัน
เหมือนกัน
หนามแต่ไม่ใช่
ค่ะ
LV ตรงนี้78
ค่ะ
พี่เอาหน้าไปถูได้เลยหน้าถูได้เลยไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่ต้องครับไม่ต้องก็ได้ผมขี้เกียจไปโรงพยาบาลฮะ
อ๋อ คืออย่างนี้แล้วขายไหม
ขาย
ขายค่ะ
เออเอาไปตั้งสวยดีอ่ะ
หมดในงานทุกอย่างขายหมด
ขายหมดครับ
ขายหมดนะครับ
ถ้าท่านสนใจบอกเลยว่ามาปรึกษาได้
ใช่
หรือว่าอยากจะเฮ้ยศึกษาอะไรไปดู YouTube หนูได้หนูทำบอกว่าทุกอย่างการกราฟเอ้ยเริ่มต้นเพาะเมล็ดไม้มีปัญหาทำยังไงเจอเชื้อโรคดูยังไงมีหมดใน YouTube หนู
ได้ทุกอย่าง ผมบอกได้อีกครั้งรีแคปเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจัดมานี่ก็ร่วมจะเดือนหนึ่งแล้วถ้าท่านเป็นมือใหม่ไปได้ไหม
ครับ
ได้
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 ท่านอยากจะซื้อของถูกๆไปได้ไหมได้
ได้ค่ะ
ได้
ท่านอยากจะซื้อของระดับรางวัลมีไหม
มีค่ะ
มี ท่านอยากจะได้ของที่ไม่ใช่แค่รางวัลอย่างเดียวฉันว่าฉันจะต้องเหนือคนอื่นเลยมีไหม
มีค่ะ
มี นอกจากนั้นยังมีดินปลูกดินเพาะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หมด
อุปกรณ์
มันเป็นอาหารใจที่ดีมากฮะ
ครับ
และถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เราเริ่มต้นใหม่จริงๆเราก็เริ่มจากถูกๆสินะ
ใช่
ใช่
10-20 บาทนะ
มีค่ะ
ใช่
ศึกษาและฝึกฝนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เอาของเขาไปขายเลย
แล้วพอเกิดอยากขายขึ้นมา เป็นถาดเลย
ไปต่อยอดธุรกิจได้
โอ้สบายหรือไม่ก็เอาไปทำกับลูกอะผมชอบเนี้ยที่แบบเอาไปเพาะเมล็ดกับ
นี่
ใช่
อันนี้
เด็ก
ใช่ใช่
ใช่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 
มันเป็นการทำเวิร์กช็อปกับครอบครัว
จะขายก็ยกถาดแบบนั้นเลยติดต่อเขาได้เลยเขาให้แบบราคาส่งแล้วพอมาเป็นอันนี้ปุ๊บอย่างนี้ที่คุณอ้อพูดแบบกับครอบครัวอันนี้อันเดียวนี่200กว่าเม็ดนะ200กว่าเมล็ดอยู่ในนี้นะ
ยกถาดได้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเอาไปเพาะเล่นๆใช้เวลาเท่าไหร่นะถึงจะโตจะอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมที่
ใช่อาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นแล้วค่ะ
เห็นเป็นหัวไม่ขีดแล้ว
ใช่หัวไม่ขีด
เด็กๆรอทัน7 วันเองงี้ไหว
250 ต้น
โอ้โ
ค่ะ
โผล่ขึ้นมา
ห
<chuckles> เหมือนได้ทำการทดลอง
อย่าทำเป็นเล่น
ห้ามพลาดอันนี้สุดท้ายแล้วนะสัปดาห์สุดท้ายแล้วแล้วก็ ท้ายรายการนี้นะครับหนูขออนุญาตใช้เวลาส่วนตัวสักนิดหนึ่งกับอาพี่อ๊อ
ทำไม
นะครับคือขอบคุณที่อาให้หนูเอาสิ่งที่รัก
อะไร
ไปอยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออาแตงเป็นคนชอบ
โอ้ไม่เป็นไรเลยครับผม ครับ
ต้นไม้คือถ้าจะบอกว่ากวางโอเคนะถ้าจะให้อา
เฮ้ย
เฮ้ย
คือ
เฮ้ยผมเกรงใจจังเลย
บ้าไม่เอา
ไม่อา
อย่ามาออกรายการบ้า
เอาไม่
ยกเลย
อา
เอาเดี๋ยวคุณน่ะต้องรอ
คือห นูขอบคุณสำหรับอาขอบคุณทุกอย่างพี่อ้อด้วยนะครับแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับครัวคุณต๋อยเพลสนะครับเราอยู่กันถึงสิ้นเดือนสิงหาวันนี้หนูมีของมอบให้อา
ครับ
คือ โอเคนะครับดิน ของอาดินเพาะนะของพี่อ้อดินปลูกเอาให้พี่อ้อด้วยครับผม
ท่านเห็นเหมือน
เร็วเหมือนเดิมเลย
ไม่ใช่แล้วท่านเห็นเหมือนผมหรือเปล่ามันขยับไอ้ต้นนี้ตลอดเวลาไอ้ต้น 250,000 มันขยับตลอดเวลา
มันขวางหนู
ผมก็นึกว่ามันจะยกไอ้ต้นนั้นให้
ผมก็นึกว่าผมจะได้ไอ้อันข้างๆด้วย
หนูบอกหรือยังว่าหนูจะให้
มันให้ดินปลูกแล้วมันถามให้กวางอีกว่า
ให้ได้ไหม
กวางโอเคนะโอเคนะ
กวางก็โอเคไง
กวางให้ได้ค่ะ
กวาง
ของอาดินเพาะของพี่อ้อดินปลูก
<laughs> กวางให้อ่านได้ค่ะ
โอ้โห
ก็โอเคครับอาเราได้ดินไป
ท่านผู้ชมครับดูไม่ใช่ท่านผู้ชมดูนี่นะครับ ชีวิตก็อย่างนี้ฮะแต่ชีวิตท่านไม่เหมือนชีวิตผมชีวิตเราต้องเริ่มต้น
ครับ
ใช่
เราไปกันที่ครัวคุณต๋อยเพลสฮะรับรองฮะความสุขรอท่านอยู่ที่นั่นจริงๆพักสักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
บวบผัดปลาเค็มโบราณครับ
เวลาหนูกินอาหารแบบเนี้ยหนูคิดถึงพ่อทำให้หนูกินย่าทำให้หนูกิน
work มากมันหอมรันจวนมาก
มันเป็นความอร่อยจริงๆ
ใจทำให้มันเป็นกากหมูสวย
เขาตั้งใจทำ แสดงว่าที่ร้านนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็
ครัวคุณต๋อย